ไปไทย
ไปไทย สิเดินทางไปไทยว่าซั่นโอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้ได้เวลาแล้วน้องๆพาน้องฟาร์มไปเลาะเบิ่งวิวเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องแดดฮ้อนเนาะแดดฮ้อนลมเย็นพุ่นโทรศัพท์คนละเครื่องไปเลยอู้อันนั้นเข้ามากินข้าวปลาบ่เนาะคือก็จุดมาเอามา พวกเจ้า โอเคปะตังยับไปเดี๋ยวโอ้อยู่ไกลหมูเดี๋ยวล่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถ้าคอยได้แม่อ้าวสันตัวเองค่ะ ที่เหมยฟาร์มนะบ่บ่ต้องมาเลยอ่านั่นล่ะไปหมดประโยชน์แล้วโอ้
Có cái của lúc xưa rong xe trong nhà trong gì mẹ lo xin dân có một bao giờ cái tim mình bờ sấy để được bây giờ là hãy cho mình đang này thì chị năng nó cô cô xì cả cơ xe cơ lại cơ pla cơ bò đi là hỏng đây ê sai có trong cái lịch sử luôn thì ta chỉ là cả là sao cái lúc xưa nó có những mình trong trong mà lần đầu có ở cho ở thì bỏ có những mình trong cho cho mình trong trong
บ่ตั้งอายหยัง
thì bỏ có những mình kia mình.
ตั้งอย่าหัวแม่เสียงรถกระดังเสียงตูกระดังพุ่นน่ะล่ะเปิดเพลงแดนละเอาเส้นเต้นละโอ้ดังโพดเก็บแห้งไว้ไปท้ายหูบเด้อจับแต่แม่เดียวมันเต้นเต้นละจับเอาเด้อมาตั้งเดี๋ยวบ่มีอารมณ์ก่อนหมู่นะมาตั้งเต้นมาตั้งเต้นแล้วมาตั้งเต้นแล้ว กดกองกับบ่ทันเนาะจับเอากับบ่ทันเนาะนะเนาะ
เฮ้ยอย่างน้องหัวขวงนะไหม
เห็นหญ้าอยู่แคมนำพูดเลยโคตรคัก
เนี่ยไหนป้าที่ตั้งงาม
ไม้ป้า ไม้ป้าใบไม้ร่น บ่แม่นยามฝนเนาะบ่มีใบไม้ละ กำลังเดินทาง อาเซงเขาสิเดินทางไปใส่
พักพง
ฮะ
ไปไทยไปไทย
ไปไทย <laughs> สิเดินทางไปไทยว่าซั่น
ไปปักพุง
เดินทางไปปากฮุงเนาะ เป็นปากฮุงปากฮุงก็คือ
นี่เดี๋ยวให้ข้องอ่ะน้องมัน เสียมือ
โอ
เสียมือ้นะมา
แม่นบ่
คนขวด
ไปปากฮุงเนาะปากฮุงเป็นบ้านที่ใกล้บ้านน้องอาเซ็งไปเนาะอาเซ็งบอกว่าไปไทยว่าซั่น <laughs> เจอกันอยู่ไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นติ เอานานากับอาเซ็งดีกว่าเนาะ
ฮอกแล้วเด้อปักพุง
ฮอดแล้วเด้อไทย <laughs> นั่นอาเซ็งไปประเทศไทยนะว่าแล้ว
ฮอกไทยแล้วเด้อ
โอเคฮอดแล้ว
ฮอทะเลแล้วเด้อนะ
โอ้ท่านคือนักยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง <laughs> น้องพอตังยังบ่ฮู้โตอีก จับกองท้ายหูไป ยังบ่ฮู้โตอีก
แต่เราบ่เปิดได้หรอเปิดได้ไหม
มายังสิกินเฟอแล้ว
ไปได้ซื้อเนาะ
ขายอยู่นี่นะข้าวแห้งขาย เป็นบานหนึ่งเลยเนาะอีนี้เนาะ ไปเด้อแม่ไอ้ปั๊มจับอยู่นี่นะ มาให้ไอ้ปั๊มกันมาสนะ ไปเอาเกลือมา เอาเอาออกเลยดู ไปเอาเกลือมาไว้
สารวัตร โจต้นเตย
เมื่อวานนี้ก็ไปลักมะม่วงอ้ายเมื่อวานเนี่ย
เขาเขาลังเนาะ นั่นไอ้คนแค่น่ะ
เฮ็ดนั่นแหละจับได้ละแล่นเลย
นั่นจะไรมันเป่าเว้ย
เออที่จะลักมะม่วงเลยตีเมื่อวาน
นารามาหอกกันนารายัดไอ้คนไกลพันนี่
อืม
อ้าวน้องบ่ทันใหญ่ปานนั้นติ
ไอ้ห้องใส่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ว่าที่แหละ
บ้านมิดเนาะบ้านนี้มิดขนาดเลยขี่รถมาเพื่อนขอถามเมื่อกี้ดูนั่นละ
我老公有多白哦。
โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้ได้เวลาแล้วน้องๆพาน้องฟาร์มไปเลาะเบิ่งวิวเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องนี่
เออท้องมือนะครับ
อันนี้คือ
เออก็จะไทยมือก็จะไทยก็เดี๋ยวไทยก็เดี๋ยวอยู่ทะเลนั่นแหละ
อยู่บ้านใดนี่ อ้าวตอบไอ้ฟาร์มได้แม่ไอ้ฟาร์มถามมาเขาอยู่บ้านใด
ปักเลย
โอเคเนาะอยู่ที่บ้านปากฮุงเด้อพี่น้องเด้อว้าวเอาทะเลแห้ง <laughs> เอาเสียงทะเลแห้ง <laughs> ทะเลแห้งแล้วพี่น้องโอเคนี่เลยลงมาทางนี้นะแดดหอนขนาดนาลาลองหองดูดูบุกดูหองก็ต้องปิ้นน้ำอ่ะเดี๋ยวอยู่ใส่ว้าวลมโคตรฮ้อนเลยลมโคตรเย็นเลยบอกผิดว่าแดดฮ้อนเนาะแดดฮ้อนลมเย็นพุ่นโทรศัพท์คนละเครื่องไปเลยอู้อันนั้นเข้ามากินข้าวปลาบ่เนาะคือมีรถอยู่หั่น
ไทยวิวแล้วเออมา
<laughs> คิดว่าได้ตัวเอง
เป็นยังหนึ่งสองสามแอคชั่นเดี๋ยวอ่ะ
<laughs>
จังก็เลย
ปอ
เขาคือบอก
เสือเขาจะมัดเหือเนาะนี่มัดเหือไว้แต่ละลำโอ้
สมมติไหนเป็น
เออฮอนอยู่ดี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 โอ้ยยับออกหน่อยนึงไปได้ติ
来来来来，个饭多哎哎，别别手呢，别手呢。
อ๋อ
给手。
ค่อยแกะเสื้อโอเคแกะแกะเอาส่งได้บ่แกะได้บ่
送了。
เออแกะส่งได้ไหม
啊，这那那个耶呢？
จังสีงามนะ พุ่นอันนี้ก็แกะเสื้อแกะเสื้อแย่
哦，不说嘞。
เอานั่นล่าหมวกเจ้านี่นะมันยับบ่ได้แล้ว <laughs> ใส่บ่ได้นี่นะ
还是还能。
โอ้ยบ่อยู่
哦，我烦呐！
ยามันยา
我还能把那哎那把กับข้าวตะกองค่อยก็ออกมาได้รถ
เออบ่จับมาเลยเด้ มาฮอดแต่ละคนเบิ่งน้องอาเซ็งก่อนเด้อ
那我那边就cho hay. 啥都不过，还有个六六。
พูดน้องปะตัง เห็นหน้าแม่เมื่อกี้ดูน้องปะตัง
ปังได้แล้วใส่ตัวมั้ย 我讲得够诶。
เออลำมาลำมาสัแต่ละคนเก็บเอาภาพบรรยากาศเอาความสวยความงามเนาะพี่น้องลงมานี่เย็นเย็นขนาดเลยเนาะนานๆเนาะขนาดปักแดดยังลมพัดโคตรเย็นเลย
我有有多。
แต่ว่า แต่ว่าวิวบ่ค่อยงามปานใดเนาะวิวบ่ค่อยงามพอปานใดวันนี้เพราะว่ามันอยู่บนรูปเนาะนาราบ่อนนั้นนี่บ่อนที่อันเข้าท้ายลงเฟซน่ะว่ากินกลางอันนั้นกินอยู่แคมป์หุ่งน่ะ
ไม่ใช่บอลไม่ใช่บอล
แคมป์คลอง เอออันนี้แม่นน้ำคลองเด้เนาะแคมป์น้ำคลองเด้นี่
เออพ่อพ่อเอาจุดตัวเดียวตักก็ให้เอาตัก
<laughs>
แม่เช่นเอามาต้อง
บ่ต้องแค่
อืมสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยได้วิดีโอเดียวละ
คนไทยสวยขนาดนี้
คนถ่ายสวยขนาดนี้
โอเคเขาตัว 什么我到了还有。เอาอย่าไทยเห็นติดนะ
我都嘛这多。
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภาลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดิน เหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปั้น ให้อายนอนฝัน
ป่าดอกไม้สวยงามมากเลยว่าซั่นน้องนาราว่ะ
ถึง น้อง
ไปเบิ่งดูพุ่นเสียงของเสียงกรีดพุ่น
หัวใจอายนี้แม้นมีทาง
แต่ละคน ว้าววิวโคตรดีที่นี่คือแคมน้ำของ <coughs> ดอกอันนี้งามอยู่แต่มีน้ำเนาะพวกเจ้าเนาะเป็นตาย้านแต่ละคนปะทุบ่มีคำตอบแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะแม่น้องนาละนาละจะเฮ็ดหยังอยู่ในพุ่มไม้อ้าวบ่เอาเสื้อไปเตะก็จุดมาเอามา พวกเจ้า
โอ้อาจารย์โอ้อาจารย์โอ้โอ้โอ้จะช่างงอน
เอาไป过来来，别去摸了嘛，别多少那个喏，来就多几脚啊。
อ่าไปหายาไปจิตใจเนาะไปก็คือข่อยถอยบ่
别个来去摸了，
โอเคปะตังยับไปเดี๋ยวอยู่ไกลหมู่เด้อล่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเบิ่งกล่องนาลาเด้อเปลี่ยนท่าแน่เอารถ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 สวยๆเปลี่ยน
ออกมามัน
แอคชั่น
บ่ให้นี่เห็นตีนเด้อ
<laughs> บ่เห็นบ่เห็น มาอีกแล้วซ้ายมาอีกแล้ว
อาจารย์เหรอโอ้เอาโอ้โอ้ใจแก่อาจารย์เลยให้ขอสั้นเจียนเจ้าอาจารย์เลยโอ้ยาเนาะ
อาจารย์เขามาเอาไปอยู่
ประมาณลิ้นน้องเอาช่องทะเล
แนวตัวเองตัวเข้าเนาะ
อาจารย์ว่า
我妈妈个蛋。
ถ้าคอยได้แม่อ้าวสันตัวเองค่ะ ที่เหมยฟาร์มนะบอกนี่พวกนั้นก็แล่นหมดเลยเนาะนั่นละลืมหมดเสื้อพี่น้องเลยลืมเสื้อแล่นกลับมาเอาเสื้อแดดฮอนพูดเนาะพี่น้องกลับไปพักผ่อนกันช่วงแรงๆถ้ายังบ่ทันกลับมาไม่เนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศแคมน้ำคลอง
来嘛是搞木脑啥个车哈？哦，没得，我说的，来，那到底没给来到。
เอาบ่ต้องมาเลย อ่ะนั่นละเอาไปหมดประโยชน์แล้ว
ไปกินข้าวอ่ะ
โอ้
โอ้
ไปไปไปเอาเก็บไป ไป อะไรนะ
ไม่ไม่
ป้าป้าป้า
โอ้ แต่นักก็บอกให้รักเอา
ป้า ป้าตัง
โอ้ โอ้ยเออนี่
นั่นละ
ไม่ต้องสุกไม่ต้องสุก
นั่นละ ป้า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 ตังป้า
มันจะส่งมานี่ ไปอะไรเนาะไปอะไร
เอาจะเจ้าเป็นยังอันนี้นะได้นี่
นั่นแหละ บ่ให้หนู บ่เอาอะไร
กลับก่อนนะ
แล้วเลยปวดตาเป็นปวด
ต่อให้วันเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป คนงามเท่าใด ใจคงเดิมว่าเลือนลางจางหาย กับน้องหายใจเป็นของเจ้า ขอให้คืนนี้ เป็นของเราผ่านก่อน กับน้องหายใจ เจ้า ขอให้คืนนี้
ไอ้คนนี้เข้าไปซ้ำมันเหรอ
บ่ได้พบ่ได้พยายามทำใจ อย่ากังวลไปเลยว่าคอยจะเป็นจะตายเมื่อขาคอยยังคงอยู่ได้ตอนนี้ถึงขาดเจ้าไป คอยคงบ่ตาย
ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตาย แทนเจ้า ได้อีหลี